สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมในโซนทำเลศักยภาพกันบ้างค่ะ ในย่านรัตนาธิเบศร์นะคะ กับโครงการที่มีชื่อว่า ยูดีไลท์ รัตนาธิเบศร์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เนื่องจากว่าคอนโดมิเนียมนี้ตั้งอยู่ที่บนถนนใหญ่นะคะ ติดกับถนนรัตนาธิเบศร์สามารถเดินทางได้ทั้งรถยนต์ส่วนตัว หรือถ้าเกิดท่านไหนค่ะที่กังวลใจเรื่องของปัญหารถติด ก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ค่ะ ทั้งจากสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี และสถานีกระทรวงสาธารณสุขค่ะ นอกจากนี้รอบๆโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ ทั้งห้างสรรพสินค้าค่ะ อย่างเช่น Esplanade แคราย Big C แล้วก็ Lotus นะคะ อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี สถานศึกษาและก็สถานพยาบาลอีกหลายแห่งเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ภายในโครงการก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมินิมาร์ท ร้านอาหาร ร้านตัดผม ร้านซักรีดนะคะ และในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่ค่อนข้างเข้มงวดเลยค่ะ เข้าออกด้วยระบบ Key Card Access ค่ะ จะเข้าออกอาคารหรือว่าจะเข้าออกลิฟต์ก็จะต้องใช้ Key Card ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านในห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ 1/727 ค่ะ มีทั้งหมด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็ 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 56.78 ตารางเมตรค่ะ เปิดประตูเข้ามาเราก็จะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ แอบบอกดังๆเลยนะคะว่าที่นี่เขามีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แบบครบแล้วค่ะ มีกระเป๋าเสื้อผ้าใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ เข้ามาในโซนแรกค่ะ เราก็จะพบกับตู้สำหรับจัดเก็บรองเท้า และตู้เก็บของต่างๆค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในตัวห้องนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัว และก็ห้องนั่งเล่นค่ะ โซนห้องครัวเราได้มีการ built-in ไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งตัวซิงค์ล้างจาน ตัวเตาไฟฟ้า ตู้สำหรับจัดเก็บจานชามต่างๆค่ะ มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะภายในห้อง และด้านข้างตรงนี้ค่ะ เราก็มีโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งให้เรียบร้อยค่ะเดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวห้องจะเป็นมุมของห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งมีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว 1 ด้านค่ะ ก็คือชั้นวางทีวี และก็ตู้โชว์ต่างๆ ส่วนอีกมุมนึงก็จะมีการจัดวางโซฟาและมีการตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมจะอยู่บริเวณด้านในของตัวห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะมีการ built-in ไว้ครบแล้วนะคะ เรื่องของเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นฐานเตียง ที่นอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และที่ห้องนี้ยังมีประตูที่สามารถที่จะเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหลังของตัวห้องได้ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการซักล้างได้ สามารถตากผ้าได้ และก็สามารถชมวิวสวยๆบริเวณด้านนอกได้ เพราะว่าห้องนี้ตั้งอยู่ที่ชั้น 18 ของอาคารค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนที่มิวพามาชมมีการตกแต่งไว้ครบเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งตัวของที่นอน ฐานเตียง มีตู้เสื้อผ้าถึง 2 ใบด้วยนะคะ ภายในห้องนี้ มีทั้งโต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวี ตู้เก็บของ และภายในห้องนี้ค่ะ ก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ทั้งทีวี และคอนโดมิเนียมห้องนี้นะคะ ได้มีการติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้ที่ห้องนอนทั้ง 2 ห้อง และที่ห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ ภายในคอนโดมิเนียมห้องนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งไว้เรียบร้อยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด ยูดีไลท์ รัตนาธิเบศร์ เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตร แล้วกลับรถที่แยกแคราย จากนั้นขับไปอีก 200 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
คอนโดมิเนียมห้องนี้เพียงแค่คุณมีกระเป๋าพร้อมกับเสื้อผ้าก็พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถาม และนัดกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเราเข้ามาดูสถานที่จริงได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ก็ได้ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายพร้อมบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียม ที่อยู่ในพื้นที่ทำเลศักยภาพค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของมิวหมดลงแล้วค่ะ EP หน้ามิวจะพาทุกท่านไปชมโครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ